หาเกมเริ่มเห็นว่าผู้ตัดสินเองก็มีเครื่องมือสื่อสารคอยสื่อสารกับผู้ช่วยแล้วนะครับธีรพงษ์ดวงอาทิตย์ตองโด โดปลิวเลยครับบอลลุดออกหลังเป็นบอลตั้งเตะจากประตูของทางเมืองทองผู้ตัดสินชี้อย่างนั้นนะครับ ต้อง <laughs> จังหวะที่ไหลตอนไหล หลักของธีรพงษ์ดีกว่าแหละครับ อ๋อโดนโดนจริงๆด้วย
ใช่ครับ
นะครับ
นี่ครับ ปลายหัวเกือบเท้าขวานะครับ
ครับ
จิ้มโดนบอลจังหวะสุดท้าย
ธนบุญถึง <laughs> ที่ต้องออกสวยอาครับตอนนี้ชัยวัฒน์ที่นั่นไปแล้วบอล จังหวะยังได้อยู่ที่คลิตันปั่นด้วยขวา
โด่งข้ามคานไปแบบได้ลุ้นครับ
ทีนี้ธีรทรไม่ล้ำแล้วล่ะครับจังหวะของธีรทรไหลต่อให้กับชัยวัฒน์ทันหักมาที่เสาแรกโอ้โห
โอ้โหยิงโด่งไว้หน่อยครับคลีตันซิวา เข้าฮอสในกรอบเขตโทษพยายามจะฟ้องว่า ลูกยิงของเขาโดนบล็อกนะครับคลีตันหันไป โวยผู้ตัดสินครับ แต่ว่าไม่ได้อะไรนะครับ เป็นลูกตั้งเตะจากประตูของการท่าเรือดูอีกทีครับจังหวะ สอดมายิง มุมนี้น่าจะเห็นได้ชัดกว่านะครับชัยวัฒน์หักมา อ่า เนี่ยครับมันมันไปปั๊มกันกับ โงเชล่า เหมือนจะมีฉลับออกแต่ว่าผู้ตัดสินไม่ได้ให้เตะมุมกับเมืองทองนะครับ
โค้ชแบนก็เสียดายแหละครับให้โอ้ได้ซ้ายคริตันอ่าครับดูว่าคริตันโยกสายมีช่องแล้วแต่โอ้โหแป๊กครับลูกนี้ดูว่าจะเลือกแบบไหนไหลให้กับทางวุฒิชัยท่าทองเอาการท่าเรือขึ้นนำโอ้หนึ่งศูนย์แล้วครับ
โอ้โหแล้วไม่ฉลองประตูครับเพราะว่าเป็นการยิงทีมเก่าอย่างเมืองทองด้วยครับโอ้โหแต่ข้างสนามนี่ไม่ต้องมีกั๊กแล้วล่ะครับ โอ้คุณแป้งนนทล่ำซำนะครับประธานสโมสรนี้อะไรก็ยังไม่แน่ไม่นอนเลยนะครับ ดูครับโต้ขึ้นมาศิวกรเหลือแต่สองเซนเตอร์แบ็กของเมืองทองครับซึ่งวุฒิชัยวิ่งสอดทะลุกลางไปเลยนะครับแล้วไม่ล้ำหน้าด้วย ตวัดยิงเล่นเสาแรกครับซึ่งกวินพยายามจะทิ้งตัวดักแล้วแต่ดักไม่อยู่ โอ้โหใช้โอกาสไม่เปลืองครับวุฒิชัย
ครับ
สกอร์กลับมาเป็นสองเท่าครับแต่ว่า เมืองทองนี่ยังมีอเวโกที่ดีกว่านะครับ มารันยาว ฉีกมาริมเส้นตอกส้นกลับมาเอาแล้วครับสวยครับมีโชคเงยหน้าแล้วปาดเข้ากลางตวัดยิงข้ามคานไปโอ้โหเอกภูมิโพธารุ่งโรจน์ แต่แฟนๆชอบใจเลยครับ โอ้มาได้สุดทางครับ เกมรุกของการท่าเรือ ถอยมาหา จุดนัดพบเลยนะครับเอกภูมิครับ แต่ตวัดลูกนี้แล้วบอลมันเหิน ชนาทิพย์กระชากมาแล้วด้านไกลรออยู่คลีตันซิวา เซฟแล้วกระชอกคว้าไว้ได้ครับรัตนัยไม่ยอมปล่อยให้ธีรศิลป์ได้ซ้ำดาบสอง เอียงมาบรรจงแปรเลยแต่ไม่แรงนะครับเคลตันแล้วนะครับทำให้ หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งแรกครับที่ เอส ซี จี Stadium นะครับ การท่าเรือบุกมานำ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ด หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับใน Toyota League Cup รอบรองชนะเลิศเลกที่สอง
ท่านผู้ชมครับขอชมมาที่ เอส ซี จี Stadium กันอีกครั้งมาชมเกมในครึ่งหลังครับทางขวาสรัตมาไปที่ตองโดโดพื้นที่มีบรรจงเรียกมาให้กับสารัต
โอ้โหเติมเข้ามาสกิดเปลี่ยนทางเองแต่ว่าเบาครับ บอลชิดเท้าหลักไปหน่อยครับสารัต ยิงโดนไม่เต็มก็เลยไม่ผ่านมือรัตนัย มีความหวังขึ้นมาเลยนะครับแฟนการท่าเรือครับหลังจากที่ครึ่งแรกออกนำ โอ้โห เบรก พลาดแบบนี้แล้วขาฉีกครับวรัญญาว ดูครับการ วางน้ำหนักยั้งตัวขาซ้ายนะครับ
เกมแล้วต่อบอลของเมืองทอง อ๋อดูจังหวะที่ โอ้โหสักครู่ที่ภาพช้านะครับไม่ใช่เกมเดินต่อแล้ว
กาดของ เมืองทองครับครั้งแรกในครึ่งหลังนะครับจากสารัชอยู่เย็นครับ
ให้ที่ซองโด โดทัน เล็งแล้วมาที่เสาแรกบอลเลยเสาสอง ก็ชัยวัฒน์บอกไม่ออกแล้วครับไล่ ทันครับชัยวัฒน์ โอ้โหขึ้นหลังขึ้นหลังลูกนี้ที่ด้านหน้าครับเทียวศิลป์โอกาสทองที่จะตีเสมอปากสู่ลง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 แต่
โอ้โห ยิงไม่เข้าเองครับธีรศิลป์ โอ้โหพลาดแบบ ผิดฟอร์มจริงๆครับธีรศิลป์ ดูครับได้ส้มหล่นแล้วนะครับ โรเชล่าคืนนี้สะดุ้งเลยครับแล้วทำอะไรไม่ได้ครับรัตนัยก็ ออกมาไม่เจอบอลครับธีรศิลป์แตะหนีแล้วบรรจงแปแล้วครับโอ้โหแต่บอล โค้งไม่พอครับ ไปชนเสาเหลี่ยมนอกเด้งออกไป
โดดทันครับเมื่อเป็นจังหวะแรกไม่มีใครโฉบเข้ามาในพื้นที่ คลิตัน โอ้ถ้าอย่างนี้มีโชคเสียงดังขึ้นแล้วครับ โอ้โห
แล้วเป็นในกรอบเขตโทษด้วย
โอ้เหลืองด้วยครับ
ไปเจอคลีตัน สอดแซงมาจากด้านหลังแตะได้ก่อนหวดก็อยู่ในกรอบเขตโทษจริงๆนะครับ
โอ้
เสียจุดโทษไปเลยครับการท่าเรือ
โอ้โห ประสบการณ์แล้วครับ ของมีโชค
แวบเดียวเท่านั้นนะครับ
ครับ คือไม่ไม่รู้ว่ามีนักเตะเมืองทองมานะครับ นะครับว่าสัญญาณมามาดูว่าเคลตันดวงรัตนัยทำได้เป็นหนึ่งหนึ่งตีเสมอได้แล้วครับ
สกอร์รวมนี่ตอนนี้ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ด กลับขึ้นมานำสามประตูต่อสองครับเคลตันซิลวา ยิงได้ สามเกมติดเลยนะครับรวมในทุกรายการ เมื่อสามวันก่อนด้วย รัตนัยนะพุ่งไปถูกทางครับแต่แปรลูกนี้ฉีกเข้ามุมดีครับเคลตันซิลวา ผ่อนคลายไปเยอะครับเมืองทองแบบนี้ เพราะว่าสกอร์แบบนี้ ถึงจะโดนอีกลูกก็เต็มที่ก็แค่ต่อเวลาพิเศษออกไปนะครับ
โอ้สั้นสั้นไปแล้วแล้วต้องฉกได้เอาโอกาสทองของทางการท่าเรือเหมือนกันโอ้โหอดิศร อดิศรแดงเรืองครับ
ยิงจิ้มหัวเกือกยิงช้าไปหน่อยด้วยนะครับทำให้มุมหมดครับ โอ้แล้วไปติดบล็อก เป็นเตะมุมของการท่าเรือ ดูครับโฉบมาได้ครับโอ้โหอดิศรมาเจอบอลแต่เนี่ยครับพยายามจะยิงฉีกไปเสาไกลนะครับแต่ว่าอดิศรพรหมรักโดนอดิศรอีกอดิศรหนึ่งครับ
คืออดิศรแดงเรืองยิงโดนอดิศรพรหมรักบล็อก
โอ้โห
มีเพื่อนรอดูว่าจะเลือกอย่างไรไหลให้กับชนาธิปได้สายของกันที่สงกสิทธิ์
ยังโด่งไปหน่อย กดไม่ลงครับ คือถ้าได้เพิ่มมานี่ เบาใจเลยครับ เอส ซี จี เมืองทอง แตกเข้าซ้ายแล้ว หวดลูกนี้ข้ามคานไปครับชนาธิปสงกระสิน
คือถ้าเมืองทองได้เพิ่มมาก็ไม่ต้องต่อเวลาแล้วล่ะครับ
ครับ
เปิดข้ามไปใหม่ไปที่ธนาตั้งมาไอศิวกรเอาลงพื้นได้ศิวกรได้ซ้ายก็ ต้องบินต้องบินปัดเลยครับ
ต้องปัดปลายมือทิ้งไปก่อนเลยครับยอมเสียเตะมุม บอลดูไม่แรงนะครับแต่เกือบจะมุดใต้คานเหมือนกันครับศิวกรจากกุประสาทด้วยซ้าย ไม่ไว้ใจเลยครับกวิน
ลูกเตะมุมของการท่าเรือแล้วครับ
แล้วก็เป็นนกหวีดสุดท้ายจากพุทธศิลป์ชัยฤกษ์งามสมครับ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดผ่านเข้าชิงชนะเลิศกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับในฟุตบอล Toyota League Cup ของปีนี้ไปได้ครับวันนี้ เปิดบ้านเสมอกับการท่าเรือหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับทีมเยือนขึ้นนำก่อนในครึ่งแรกครับจากการยิงของวุฒิชัยทาทองนาทีที่สามสิบหกแต่ว่า เมืองทองมาได้ประตูสำคัญครับจากจุดโทษของเคลตันซิลวานาทีที่เจ็ดสิบเอ็ดนะครับทำให้สกอร์รวมสองนัด เอส ซี จี เมืองทองชนะไปสามประตูต่อสองครับก็จะเข้าไปเจอกับบุรีรัมย์ครับเป็นซุปเปอร์แมตช์ในนัดชิงชนะเลิศของ Toyota League Cup ประจำปีนี้ครับสิบห้าตุลาคมที่สนามศุภชลาศัยครับ